โอเค ก็จัดไอดีสวยนะครับ ราคาเบาๆมาขายให้อีกแล้ว ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 750 บาทนะครับ ก็ เล่นได้ทั้ง 2 ระบบนะ เพชรทองไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ตัวนี้การ์ดสวยมากนะครับ ก็เป็นไอดีปั้นต่อสวยๆเลยนะครับ คือเติมเองก็ไม่ได้ของขนาดนี้นะสำหรับราคานี้ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ก็มีแชมเปี้ยนมิเนอวานะครับ เป็นตัวแชมป์เลยนะ ตัวนี้หายากแล้วก็ มีตัวเลอบัง เลอบังนี่โหดนะ แล้วก็มีตัวอะไรอีก มีเว เอ้ยไม่ใช่ดิ มีรีมัสตัวนี้รีมัสนะครับ สายล้มละลาย มีเวต้า ดิมิเตอร์ กูยงนะ มีวิกเตอร์ด้วยตัวนี้ การ์ดก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีเยอะอยู่นะ ก็เพียง 750 อ่ะ ถูกมากเลยนะครับผม ถูกคุ้มๆเลยอ่ะ ใครมีงบนะครับ หรือแบบงบน้อยอยากได้ไอดีไปเล่นต่อนะ ตัวนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งไอดีที่แนะนำเลยนะ ก็ของมันค่อนข้างเยอะนะ คือคุ้มอ่ะ คุ้มกับราคา 750 อ่ะ ดูอัญมณีดิ เยอะจัดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูจี้กัน ตัวนี้จี้เยอะนะครับ ก็มีทั้งจี้เก่าจี้แบบคือพร้อมเล่นนะ ไปในเทคก็มี ถุงมือไททัน จี้มีประมาณนี้ คือบอกเลยนะครับว่า ยังไงก็คุ้มกว่าเติมเกมเอง เพราะว่า เติม 750 อ่ะ ก็ไม่ได้ของนะ ถ้าเติมเราเติมเองนะครับ เดี๋ยวนี้มัน ไม่ค่อยมีใครเติมกันหรอก คือแบบ เขานิยมซื้อดีเล่นกันนะครับ เบื่อยังขายได้อีกนะ ก็คิดดูครับว่าคุ้มขนาดไหน นี่ คือจี้ออฟนี่สวยมากเลยนะ พร้อมเล่น ดูดิ ไปในเทคก็มี เบิ้ล เอ้ยไม่ใช่เบิ้ลอันนี้ตัดนางฟ้า เบิ้ลอยู่ในนี้ เบิ้ล28โดยรวมสวยๆเลยนะครับ จี้ออฟพร้อมเล่น แล้วก็ ลูกเต่านะครับ เป็นเต่าใหม่มีอยู่4ลูกด้วย ใครจะซื้อทักมานะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะ ทัก Facebook เข้ามาได้เลย